ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
เริ่มค่ะ
เรื่องความสัมพันธ์เรา
เป็นยังไงบ้าง
ให้กำลังกับ
อ่า
กับ
กับดี
กับเดีย
กับน้องเขาเป็นไงเดียเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรื่องอุบัติเหตุก็อย่างที่ทุกคนทราบอะค่ะว่ามันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วอะนะคะ ก็เชื่อว่าทุกๆคนที่ทราบเรื่องก็เป็นกำลังใจให้ทั้งเดียแล้วก็ครอบครัวอยู่แล้ว
ตอนเราทราบข่าวตกใจไหมครับ
แล้ว
ตกใจค่ะแต่ตอนนั้นอย่างที่เคยให้ข่าวไปแล้วว่าไอซ์ทำงานอยู่ที่ภูเก็ตเราตื่นเช้ามาเราเห็นข่าวแล้วก็อุ๊ยตกใจอะไรเงี้ยก็เลยมีการติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่ว่าเออเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่พอทราบว่าโอเคตัวเดียไม่ได้เป็นอะไรมากแต่เขาก็ช็อกพอสมควรกับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็เครียดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เรามีส่งกำลังใจให้เขาส่ง
ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เราไม่ได้คุยกับเขาอะไร
ก็ พอมันมีเรื่องตัวเขาเองเขาก็เครียดอะค่ะเราก็ไม่อยากจะไปกดดันทุกๆทางของเขาอะนะคะ
จริงๆมันเหมือนมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้เหมือนว่าเรากับเดียมีปัญหากันจนต้องเลิก
แต่ก็ยังเป็น เหมือนส่อ
ก็
กัน
แววเริ่มคบ
ต่างคนต่างทำงานมากกว่าไอก็ยุ่งช่วงนี้ไอถ่ายละครค่อนข้างจะหนักอะค่ะแล้วก็ไม่มีเวลาให้อะไรเลยเพราะตอนนี้ไอถ่ายละครออกต่างจังหวัดหมดเลยเกือบ7วันนะคะออกต่างจังหวัดเกือบทุกวันบางทีก็นอนค้างด้วยอะไรด้วยเราเองเราก็ไม่ได้มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ที่เขาลบรูปออกไปเรามีถามเขาไหมคะว่าเพราะ
จริงๆแล้วสถานะ
เออจริงๆไอมองว่าสิทธิในการเล่นไอจีหรือการจะลงรูปหรือลบรูปมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะไอจะไม่อยากก้าวก่ายว่าเพราะอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไร และสถานะ
คำตอบของหนูจริงๆมันดูไม่เคลียร์เนอะเขาถามว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงบอกว่า
ก็ไม่มีอะไรค่ะตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงาน
ที่ ยังเหมือนเดิมไหมหรือว่า
ยังคบกันอยู่
หรือคบหรือ
ก็
ไหมหรือว่า
ไม่คบ
ขอไม่พูดเพราะว่าไอเองไอก็ไม่ได้พูดอะไรตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็ถามว่าเป็นคุยกันไหมก็คุยกันตอนแรกไอก็พูดแบบนี้ตั้งแต่ต้น
เพราะเหมือนแบบรูปที่เราลงมาแฟนๆก็รู้ว่าเหมือนว่าความสัมพันธ์เราก็ค่อนข้าง
ก็ค่อนข้างสนิทกันค่ะใช่
แฟร์ มันห่าง
ก็คือ
อันนี้
ไหมคะ
ยังให้
ห่างกันก่อนเกิดเรื่องนานยังนะ
อันนี้ห่างไหม
อะไรนะ
ห่าง
ห่าง
คะ
กันก่อนเกิดเรื่องนานยัง
กันเกิดเรื่องนานยัง
สักพักใหญ่ๆอะค่ะ
เป็นเพราะว่ามันเรื่องงานเรา
กลัวคนเอามาโยงไหมอ่ะ
กลัวคนเอามาโยงไหมจริงๆอย่างที่บอกอะค่ะว่าเรื่องพวกนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน มันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเรารู้อยู่แก่ใจเขารู้อยู่แก่ใจแต่ว่าใครจะพูดอะไรเราก็ห้ามเขาไม่ให้พูดไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนตัวไอซ์กดดันไหมแล้วด้วยความที่ก็สื่อข่าวปัญหาเราที่ห่างกับเดียแล้วเดียทำให้เครียดมากเลย
เราห่างกันก่อน
ก็กดดันไหมก็กดดันค่ะแต่จริงๆคืออย่างที่บอกว่ามันแล้วแต่ใครจะคิดอะไรอะเนาะเราไปห้ามความคิดใครไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เกิด
เนี่ยได้เจอหน้าเขาหรือยังคะตั้งแต่เกิดเรื่อง
ก็มีเจอค่ะไปถ่ายละครต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีผ่านก็เจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีเจอเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรมากส่วนใหญ่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่า
คือตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
ก็เป็นเพื่อนได้ค่ะ
ใครเป็นฝ่ายที่แบบตัดสินใจที่ว่าจะต้องห่างกันก่อน
คือเอาเป็นว่ามันไม่ได้ว่าใครตกลงใครหรือใครเป็นคนพูดหรืออะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะเอาเป็นว่า มันเป็นเรื่องของ ความเข้าใจซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่ะ
อืมจริงๆ
เราห่างกันมานานหรือยังคะ
ก็อย่างที่บอกว่าสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
จริงๆแล้วเสียดายไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนมีข่าวมาว่าทางพี่โหน่งเองก็เหมือนว่าเอ็นดูเราเหมือนจะเป็นลูกสะใภ้แล้วอะไรเงี้ย
ชอบเอ็นดูเราเพราะไปต่างประเทศด้วยกัน
คือคุณพ่อคุณแม่อย่างที่ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากพ่อโหน่งกับแม่นกน่ารักกับไอซ์แล้วก็ครอบครัวมากคือเอ็นดูอะเราก็ดีใจที่มีผู้ใหญ่เอ็นดูเราอะนะคะก็ดีใจมากที่คุณพ่อคุณแม่น่ารักทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ยังน่ารักแล้วเราเองเราก็รักแล้วก็เคารพคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิม
อืม
คือส่วนใหญ่ไปโฟกัสที่พ่อแม่มากกว่าตัวเขาเนาะ
ก็คุยกันก็จะคือจะมีติดต่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
จริงๆเรียกความสัมพันธ์คลุมเครือได้ไหมคะถ้าตอบมาไม่มีอะไรชัดเจนเลยยังเป็น
ไม่
ทางห่างไม่ห่างอะไรสักอย่าง
คือเหมือนเราเองเราก็ไม่อยากจะไปโฟกัสกับเรื่องตรงนี้อะเนาะเพราะมันเองมันก็ผ่านไปแล้วแล้วก็
เออ ผ่านไปแล้วเหมือนมันเลิกไปแล้ว
ทาง ตอนนี้เขาเองเขาก็มีปัญหาที่เขาเองเขาก็เครียดกันอยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะไปพูดหรือไปตอกย้ำไปอะไรให้มัน
เออ
ขุ่นเคืองน้ำใจกันไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบอย่างนี้ก็เหมือนห่างเหมือนเลิกกันเนาะให้ฟังแล้วง่ายๆจริงๆเออไปต่อไม่ได้อ่ะ
ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างงี้
<laughs> นั่นแหละค่ะ
ถ้าแปลภาษาไทยเออถูกไหมเออ
เราจริงๆแล้วเรากังวลไหมครับเพราะว่าเขามีข่าวมาแล้วเหมือนแบบพอมีข่าวเสียแล้วก็เหมือนเราแบบ
แล้ววันมีเรื่องกับ
ทิ้งเขาอะไรเงี้ย
จริงๆ กังวลไหมคืออย่างที่บอกมันแล้วแต่มุมมองอะเนาะเพราะว่าเรื่องจริงๆแล้วเราเองเราก็รู้ว่าเรื่องจริงมันคืออะไรเขาเองเขาก็รู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ที่ว่าใครจะจับมาโยงกันหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะห้ามหรือไปบอกใครได้ว่าความเป็นจริงแล้วมันคืออะไรเพราะบางทีเรื่องบางเรื่องมันก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมณวันนี้
คือถ้าจะบอกว่าเลิกเอ้ยห่างกันก่อนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนี้ได้ไหมคะ
เออ
สักพักค่ะ
อืม
ก่อนเนาะ
เออ ก็เรียกว่าโสดเนาะ
ก็ค่ะไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้โฟกัสงานค่ะ
ก็อ่ะไปเลย เออ
แต่มีข่าวกับธนาเขตอะไรอย่างงี้เพราะว่า
เออ
กับธาราเขตนี่ต้องขอโทษน้องด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆเขตกับไอซ์เนี่ยสนิทกันมานานมากคือไอซ์เองไอก็อยู่ช่อง7มานานแล้วเขตเองเขตก็อยู่ช่อง7มาค่อนข้างนานแล้วเราอยู่ก่อนน้องด้วยซ้ำแล้วเวลาน้องเข้ามาเราเองเราก็เป็นพี่คอยคุยคอยอะไรน้องมีอะไรปรึกษาเราก็คุยกันตลอดแล้วก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันพอสมควรค่ะแล้วที่สำคัญตอนเนี้ย เราผู้จัดการคนเดียวกัน อย่างทริปที่ไปฮ่องกงอย่างที่ทุกคนเห็นรูปแล้วที่เอามาโยงเป็นข่าวกันนะคะคือเป็นทริปที่ผู้จัดการนะคะคือ ตั้งใจจัดทริปนี้ขึ้นเพื่อที่จะเอาเด็กๆในสังกัดนัดว่าใครว่างไม่ว่างเพื่อไปทำบุญขอพรกับพระของานขอให้เจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บังเอิญว่า ก็มีไอซ์มีเขตมีพี่หยกมีพี่เอไปอย่างเงี้ยมันสนิทกันอยู่แล้วส่วนไอซ์กับเขตก็คือเล่นกันอยู่แล้วเราเคยเล่นละครคู่กันมาก่อนเคยไปเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเลยสนิทกันจนแบบ เป็นพี่เป็นน้องจนเป็นเพื่อนจนอะไรเราไม่ได้คิดว่าจะมีใครมาคิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอย่างที่บอกว่าต้องขอโทษเขตด้วยว่าแบบอยู่ดีๆเขตก็ต้องมามีปัญหาไปด้วยตรงนี้ก็ขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะ
มีคนถล่มเราในไอจีไหมคะว่าเขาเป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย เราได้
ก็
คุยกับคนเก่าไหมคะแบบ
คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าเรื่องอย่างนี้มันแล้วแต่คนจะคิดอะแต่จริงๆถามว่าเรากับเขตเองเงี้ยเราบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็สนิทกันมานานมากแล้วจริงๆอะค่ะคือคนรอบข้างเราจะรับรู้ได้หมดว่าหนูกับเขตเนี่ยคือสนิทกันอยู่แล้วมีปัญหาอะไรปรึกษาเป็นพี่น้องปรึกษากันได้ทุกเรื่องเลย
แสดงว่าเรากับเขตไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปกว่านี้
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ